สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วอยู่ใต้ต้นบักเชียเฉินพี่น้องเห็นบ่ กล้องยายติ๋วมันบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายติ๋วสิมาเก็บเชียเฉินพะนะพี่น้องบ่ ดกดกพี่น้องยายติ๋วสิแข้งให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันตอนนี้เพิ่นกำลังสิเริ่มสุกพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อันพันธุ์นี้นี่บ่ได้หวานเด้อพี่น้องพันธุ์นี้ส้ม เอาไปเฮ็ดคู่ขึ้นเอาไปเฮ็ดเค้กเอาไปเฮ็ดเค้กแซ่บพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ยายติ๋วพามาพาพี่พาน้องมาถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งอยู่ต่ำๆหนึ่งเด้อยายติ๋วสิเด็ดกัน พี่น้องยายติ๋วสิซิมเบิ่งกันว่ามันแซ่บบ่มันสิหวานบ่เด้อพี่น้อง ดกบ่พี่น้อง อันนี้พันธุ์ส้ม ส้มน่ะก็กินได้พี่น้องแซ่บพี่น้อง ดกดกมันดกคักแท้พี่น้องเบิ่ง ยายติ๋วก็พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งเนาะ ใบมันหลายใบมันปกแหมพี่น้อง กำลังเริ่มสิสุกเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากน่ะเข้ามาเก็บกับยายติ๋วเด้อเข้ามาเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง ใบเพิ่นหลายเด้พี่น้องเห็นบ่ กำลังเริ่มจะสุกพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามากินกับยายติ๋วเด้อเข้ามาเข้ามาพี่น้อง เต็มอยู่พี่น้องเบิ่ง ฝนตกพี่น้องเบิ่งหน่วยเพิ่น ผู้ใดอยากเข้ามาเก็บนำยายติ๋วเด้อเข้ามาเข้ามา พี่น้องบ่ทันได้สุกคักเด้อเบิ่งยายติ๋วสิซิมเบิ่งกัน แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งส้มพี่น้องดกดกเบิ่งขึ้นขึ้นข้างเทิง กล้องก็สิบ่บ่ค่อยเห็นปานใดเด้อพี่น้องเบิ่งยายติ๋วสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งขึ้นสูงๆโลดพี่น้องผู้ใดอยากผู้ใดอยากน่ะเข้ามาเก็บนำยายติ๋วพี่น้อง อันนี้ก็คือใบมันสิปกพี่น้องเพราะว่า มันสิอยู่ใต้ใต้ต้นใต้ใบมันเด้อพี่น้อง เฮาก็สิหาเก็บเบิ่งว่าอันใดมันสุกแล้วบ่สุกพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยากเก็บกับยายติ๋วเข้ามาเก็บนำเลาเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งเลาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ